大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ เราซือจะมาสอนพวกเราเขียนคำศัพท์ในหนังสือนะคะ เจียวเสียตอนที่สอง เริ่มจากคำแรกคำว่าเสียว เสียว ตัวนี้แปลว่าอะไรเอ่ย เสียวแปลว่า เล็กนะคะ ทีนี้เรามาดูที่เขียน ก็จะเริ่มจากตรงกลางก่อนเลยนะคะ อ่า เรามาดูพร้อมกันเลย สู้โกเผียเตียน สู้โกเผียเตียน เขียนจากตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ซ้ายขวา อ่า ตัวต่อมานะคะ เจียเซี่ยหลายเซิงฉือ คำว่า ตัว ตัว ตัวแปลว่า เยอะ นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีเขียน คำว่าตัวเนี่ย เราจะต้องเขียนจากบนลงล่างนะคะ เขียนจากบนลงล่าง เริ่มจากเผีย เหิง เผีย ข้างในนะคะ ก็คือเตี่ยนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีเขียนกันเลย เผียเหิงเผียเตี่ยนนะคะ เขียนซ้อนกันเหมือนกันสองตัว ต้องซ้อนนะคะ ซ้อนให้เป็นแนวตั้ง ห้ามซ้อนเป็นซ้ายขวาเด็ดขาด อันนั้นจะปูดตุ้ยแต่จะไม่ถูกต้องนะคะ ตัวแปลว่า เยอะ อ่า ต่อมานะคะ คำต่อมาคำว่า เสา เสา แปลว่า น้อยนะคะ คำนี้เขียนจากตรงกลางก่อนก็คือสู้ เผีย เตียน เผีย เผียก็คือลากยาวๆเส้นนี้เลยนะคะ อ่า สู้ เผีย เตียน เผีย ลากยาวๆไปทางซ้าย อ่าโอเค เรามาต่อคำศัพท์คำต่อมานะคะ คำนี้คำว่าชันชันชันแปลว่า ภูเขานะคะ ภูเขาเรามาดูวิธีเขียนนะคะ เริ่มจากตรงกลางก่อน เส้นตรงเราเรียกว่า สู้ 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 นะคะ สู้ สู้ เจ๋อ สู้ สู้ สู้เจ๋อสู้ อ่า เขียนจากตรงกลางก่อนนะคะ อ่าคำต่อมาคำว่า水水水แปลว่า น้ำนะคะ水水ก็คือน้ำนะคะ อ่าเรามาดูวิธีเขียนกันเลยค่ะ สู้โกเหิงเผียเผียหน้า สู้โกเหิงเผียเผียหน้านะคะ เขียนจากตรงกลางก่อนเสมอเลยนะคะ แล้วก็ค่อยด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา อ่าคำต่อมานะคะคำว่ายื่อ ยื่อ ยื่อแปลว่า ดวงอาทิตย์นะคะ แปลว่าดวงอาทิตย์อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สู้เหิงเจ๋อ เหิงเหิง สู้เหิงเจ๋อ เหิงเหิง นะคะ ข้างใน ข้างในคำว่ายื่อมีแค่ขีดนะคะ มีแค่เหิงขีดเดียวเท่านั้น ห้ามเขียนสองขีดเด็ดขาดนะคะ อ่า接下来生词คำต่อมานะคะคำว่า月月月แปลว่า是什么意思แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ดวงจันทร์อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีเขียนนะคะเจียวเสียเผียเหิงเจ๋อโกเหิงเหิงเผียเหิงเจ๋อโกเหิงเหิงคำว่าเย่ที่แปลว่าดวงจันทร์ ข้างในมีเหิงกี่ขีดคะ มีอยู่สองขีดนะคะ มีเส้นแนวนอนอยู่สองขีด กังฉายตะกี้คำว่ายื่อข้างในมีขีดเดียวนะคะ เขียนจากซ้ายไปขวาก่อนนะคะคำว่าเย่ที่แปลว่า ดวงจันทร์ อ่าคำต่อมานะคะ สอนเขียนคำว่า เทียน เทียน เทียนแปลว่า ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าทีนี้วิธีเขียนกันเลย เหิงเหิงเผียหน้า เหิงเหิงเผียหน้านะคะ เขียนจากด้านบนลงมาด้านล่าง เหิงเหิงเผียหน้านะคะ เทียนแปลว่า ท้องฟ้า อ่าคำต่อมาคำว่า ตี้ ตี้แปลว่า พื้น ดินนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีเขียนตัวนี้จะค่อนข้างเขียนยากนิดนึง เราจะเขียนจากทางซ้ายไปทางขวานะคะ ตัวแรกเนี่ยเราก็คือ เหิงสู้ถี เหิงสู้ถีนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง เหิงเจ๋อโก สู้ สู้วานโก ตัวโค้งนะคะ ที่โค้งๆตรงนี้ก็คือวาน วานแปลว่าโค้ง อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีเขียนกันเลยค่ะ เขียนจากทางซ้ายไปทางขวาก่อนนะคะ เหิงสู้ถี เหิงเจ๋อโก สู้ สู้วานโก คำว่าตี้แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า พื้นดินนะคะ พื้นดินที่เราอยู่นั่นเองนะคะ ตี้ พื้นดิน อ่าคำต่อมานะคะคำว่าฉือ ฉือ ฉือ แปลว่า ก้อนหินนะคะฉือ ก้อนหิน ทีนี้เรามาดูเจียวเสียวิธีเขียนนะคะ เริ่มจากบนลงล่างก่อน บนก่อนนะคะ เหิง เส้นแนวนอนก็คือ เหิง เหิงเผีย สู้เหิงเจ๋อเหิง เหิงเผีย สู้เหิงเจ๋อเหิง ฉือ แปลว่า ก้อนหินนะคะ อ่าคำต่อมาคำว่า ชา ชา ก็คือทราย เราจะเขียนจากซานเตียนสวยผางกันก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้ที่เราซื้อวงกลมไว้ อ่า เราจะเขียนจากฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ไปตรงไหนคะ อ่า แล้วก็มาฝั่งนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เราซื้อลองใช้ปากกาเขียน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำว่าชาที่แปลว่าทรายนะคะซานเตียนสุยผางก่อน เตียนเตียนถีสู้เพียเตียนหน้าเออ不是对不起อ่าเป็นเพียนะคะซานเตียนสุยผางสู้เพียเตียนแล้วก็เพียลากยาวๆคำว่าชาแปลว่าทรายเราเจอทรายที่ไหนอ่าถ้าเราไปทะเลเราก็เจอเนาะนะคะชาแปลว่าทรายอ่าต่อมานะคะเราซื้อจะสอนเขียนคำว่าคำว่าอะไรเอ่ยช่องอูช่องอูแปลว่าตอนเช้านะคะตอนเช้าแล้วมาดูการวิธีเขียนอันนี้จะเป็นตัวเขียนที่ไม่ยากมากเท่าไหร่นะคะคำว่าช่องอูอ่าเรามาดูวิธีเขียนกันเลยช่องสู้เหิงเหิงสู้เหิงเหิงอ่าต่อมาคำว่าอูอูช่องอูคำว่าอูนะคะตัวอูเพียเหิงเหิงสู้เพียเหิงเหิงสู้เพียเหิงเหิงสู้อ่าต่อมาเราซื้อจะสอนเขียนคำว่าจงอูจงอูแปลว่าตอนตอนไหนคะตอนเที่ยงตอนเที่ยงภาษาจีนเราเรียกว่าจงอูจงอูนะคะอันนี้ก็จะเขียนแบบไม่ยากมากเท่าไหร่นะคะเริ่มจากสู้เหิงเจ๋อเหิงแล้วก็สู้นะคะเส้นตรงกลางอ่าสู้เหิงเจ๋อเหิงสู้นะคะต่อมาคำว่าอูนะคะอ่ามันก็ซ้ำๆกันมันจะมีคำว่าอู่อยู่สามตัวเลยนะคะอันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะวิธีเขียนเพียเหิงเหิงสู้เพียเหิงเหิงสู้อ่าต่อมาเราซื้อสอนเขียนคำว่าเซี่ยอูเซี่ยอูแปลว่าตอนบ่ายนะคะเซี่ยอูตอนบ่ายนะคะทีนี้เรามาดูวิธีเขียนเหิงสู้เตียนเหิงสู้เตียนนะคะเหิงสู้เตียนอ่าคำว่าเซี่ยทีนี้คำว่าอู่อ่ะเขียนเหมือนเดิมนะคะมันมีซ้ำๆกันเพียเหิงเหิงสู้ อ่า ต่อมาเราซื้อสอนเขียนคำว่า เจ้าช่าง เจ้าช่าง เจ้าช่างก็คือตอนเช้านะคะ เจ้าช่าง ทีนี้เรามาดูวิธีเขียนกันเลยนะคะ เขียนจากด้านบนลงล่างนะคะ สู้เหิงเจ๋อเหิงเหิงเหิงแล้วก็สู้ อ่า ด้านบนเหมือนตัวยืดนะคะ แต่มันเขียนเล็กๆกว่านั่นเอง ข้างบนคือตัวยืดนะคะ แล้วก็เหิงสู้ เหมือนเอาตัวยืดที่แปลว่าดวงอาทิตย์ กับตัวสือที่แปลว่าเลขสิบมารวมกันนะคะ เป็นคำศัพท์ใหม่ เป็นอักษรใหม่หนึ่งตัวนะคะ คำว่าเจ้าช่าง เจ้าตัวนี้ก็แปลว่าตอนเช้าอยู่แล้วนะคะ แค่อักษรของเขาตัวเดียวนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าช่างก็ได้ ก็คือคำว่าเจ้า แปลว่าเช้าอยู่แล้วนะคะ ตอนเช้า อ่า ทีนี้คำว่าช่างเหมือนเดิมเลยนะคะ สู้เหิงเหิงนะคะ เจ้าช่าง แปลว่าตอนเช้านะคะ อ่า ต่อมาเราซื้อจะมาสอนเขียนคำว่า หวานช่างนะคะ หวานช่าง อ่า เราซื้อพอดก่อน ทีนี้เรามาดู อ่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างเขียนยากนิดนึงนะคะ เรามา อ่า ดูช้าๆพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากสู้ อ่า สู้ก่อน เหิงเจ๋อ อ่า เหิงข้างในหนึ่งขีด แล้วก็เหิงปิดนะคะ ต่อมา อ่า เพีย นะคะ แล้วก็เหิงเพีย อ่า ต่อมาเลย สู้ นะคะ เหิงเจ๋อ เหิง แล้วก็เพีย เพียนะคะ เส้นสุดท้ายเลย สู้ วาน วานก็คือโค้ง แล้วก็โกขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า เรามาดูกันเลย หวานช่าง หวานช่างก็คือตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เขียนจากซ้ายไปขวาก่อนเลย อ่า ต่อมาทีนี้คำว่าช่าง อ่า เหมือนเดิมง่ายๆนะคะ สู้ เหิง เหิง นะคะ สู้ เหิง เหิง อ่าโอเค วันนี้เราซื้อสอนถึงตัวนี้นะคะคำว่าหวานช่างที่แปลว่าตอนเย็นหรือตอนกลางคืน ทีนี้เรา พวกเรามาฟู่สีตู่เซิงฉือที่เราซื้อสอนในวันนี้กัน เริ่มจากคำว่า อะไรเอ่ยพร้อมกันเลยนะคะเสียวเฉียวเล็ก เสียวเฉียวเล็ก ตัว ตัว เยอะ ตัว ตัว เยอะ เฉาเฉาน้อย เฉาเฉาน้อย ซานชานภูเขาชานชานภูเขา水水น้ำ水水น้ำ日日ดวงอาทิตย์月月ดวงจันทร์ เทียนเทียนท้องฟ้า ตี้ตี้พื้นดินฉือฉือก้อนหิน ชาชาทราย ช่างอูช่างอูตอนเช้า จงอูจงอู ตอนเที่ยง เซี่ยอูเซี่ยอูตอนบ่าย 早上早上ตอนเช้า晚上晚上ตอนเย็นนะคะ หรือตอนกลางคืนก็ได้อ่า今天李老师教到这里谢谢同学们再见นะคะ เจอกันคลิปหน้าเลย